แอร์จะมาสรุปว่าตั้งแต่ที่เรายื่นจนถึงได้รับกรีนการ์ดเนี่ยแต่ละขั้นตอนใช้เวลาให้แฟนเรานะคะ ยื่นคำร้อง I ปริ้นใบในระบบออกมาเพื่อเราระวังอย่าเข้าเกิน สาม ครั้ง เจ้าหน้าที่เขาจะไม่รับรองตรงนี้เลยนะคะ ทุกคนตรงทำตามขั้นตอนทุกอย่างจนสัมภาษณ์เลยเรียบร้อยแล้วเนี่ยทุกคนตรงนี้ค่ะ รวมๆคร่าวๆอ่ะใช้เวลาทั้งหมด สวัสดีค่ะทุกคนแอนนะคะ คลิปนี้แอนจะมาสรุปขั้นตอนเกี่ยวกับการยื่นวีซ่าคู่หมั้นหรือวีซ่า K-1 นะคะ ตั้งแต่ยื่นจนถึงวันที่ได้รับกรีนการ์ดเลย ตอนนี้แอร์ก็ได้รับกรีนการ์ดเรียบร้อยแล้ว แอร์จะมาสรุปว่าตั้งแต่ที่เรายื่นจนถึงได้รับกรีนการ์ดเนี่ย แต่ละขั้นตอนใช้เวลานานเท่าไหร่นะคะ แล้วก็มีขั้นตอนอะไรบ้างนะคะ นี่ก่อนอื่นเลยนะคะ ก่อนที่เราจะสมัครวีซ่า K-1 หรือวีซ่าคู่หมั้น เราก็ต้องรู้ว่าแต่ละข้อกำหนดนะคะ เขากำหนดไว้อะไรบ้าง ต้องมีคุณสมบัติอะไรบ้างนะคะ ทีนี้เขาบอกว่าวีซ่า K-1 เนี่ยผู้ยื่นต้องเป็นพลเมืองชาวอเมริกันหรือ ยู เอส Citizen นะคะ แล้วก็ต้องเคยพบหน้ากันนะคะ เราและแฟนเนี่ยต้องเคยพบหน้ากันในช่วง สอง ปีที่ผ่านมา แล้วก็ต้องผ่านการตรวจสอบประวัติอาชญากรรม ต้องผ่านการตรวจสุขภาพตามที่สถานทูตอเมริกากำหนดนะคะ แล้วก็เขาบอกว่าต้องจดทะเบียนสมรสกันภายใน เก้าสิบ วันหลังจากที่เดินทางมาถึงอเมริกา และเขาบอกว่าผู้ถือวีซ่า K-1 เนี้ยจะต้องแต่งงานกับผู้ที่เป็นสปอนเซอร์ ผู้ที่ยื่นคำร้องเท่านั้นนะคะ จะแต่งงานกับบุคคลอื่นไม่ได้เลยนะคะ ทีนี้สรุปง่ายๆเลยค่ะทุกคน ข้อดีและข้อจำกัดของวีซ่าประเภทนี้ก็คือ ข้อดีของเขาเนี่ยเราสามารถให้แฟนที่อยู่อเมริกาเนี่ยสามารถยื่นเอกสารเพื่อขอดำเนินการเอกสารนี้ได้เลยนะคะ แต่ว่าถ้าเป็นวีซ่าประเภทแต่งงานนะคะ อีกแบบหนึ่งพวก ซี อาร์ วัน อะไรพวกเนี้ย เราจะต้องจดทะเบียนสมรสกันก่อน เพื่อจะเริ่มทำเอกสาร แต่ตรงเนี้ยไม่ต้องมีเอกสารทะเบียนสมรส เราสามารถให้แฟนยื่นคำร้องขอไปที่สถานทูตนั้นได้เลยนะคะ ส่วนข้อจำกัดเขาบอกว่าถ้าเรามาถึงที่นี่เนี่ยเราจะต้องยื่นจดทะเบียนสมรสภายใน เก้าสิบ วัน ถ้าเราไม่ยื่นเนี่ยเราจะต้องออกจากประเทศอเมริกาก่อนที่วีซ่านี้จะหมดอายุนะคะ แล้วก็เข้าครั้งเดียวออกครั้งเดียวนะคะ เขาบอกว่าวีซ่าประเภทนี้ไม่สามารถปรับสถานะไปเป็นวีซ่าประเภทอื่นได้นะคะ เราผู้ยื่นขอวีซ่า K-1 เนี่ยไม่สามารถจะแต่งงานกับบุคคลอื่นได้เลย นอกจากผู้ที่เป็นสปอนเซอร์เนาะ นี่ก็คือข้อดีและข้อจำกัดที่สรุปคร่าวๆนะคะ ทีนี้เรามาดูขั้นตอนในการสมัครวีซ่าคู่หมั้นกันนะคะ ว่ามีขั้นตอนอะไรบ้าง ถ้าสรุปง่ายๆเลยเนี่ยเขาบอกว่าขั้นแรกเนี่ยให้แฟนเรานะคะ ยื่นคำร้อง ไอ หนึ่งสองเก้า เอฟ นะคะ เพื่อขอวีซ่าคู่หมั้นหรือวีซ่า K-1 เนี่ยไปยัง ยู เอส ซี ไอ เอส นะคะ เสร็จแล้วเนี่ย ยู เอส ซี ไอ เอส เนี่ยเขาจะส่งเอกสารเรียกว่า เอ็น โอ เอ วัน นะคะ เพื่อยืนยันว่าเราเนี่ยได้ทำการสมัครแล้ว เพราะฉะนั้นตรงนี้เราก็ต้องเช็คสถานะหรือรอ รอเอกสารว่าจะมีเอกสาร เอ็น โอ เอ วัน มาหรือเปล่า ว่าเขาได้รับเอกสารแล้วหรือยังนะคะ ถ้ายังไม่มีเอกสารตรงนี้แสดงว่าเอกสารตรงนั้นอะส่งไปไม่ถึงหรือเปล่า หรือว่ามีติดขัดอะไรไหม ตรงนี้เราก็ต้องเช็คข้อมูลด้วยนะคะ ถ้าเราได้รับเอกสาร เอ็น โอ เอ วัน แล้วเนี่ย เราก็ต้องรอ ยู เอส ซี เอส พิจารณานะคะ จนกว่าเขาจะส่งเอกสาร เอ็น โอ เอ ทู มา เอกสาร เอ็น โอ เอ ทู เนี่ยเขาจะแสดงสถานะเรานะคะว่าคำร้องที่เรายื่นไปเนี่ยถูกปฏิเสธหรือถูกอนุมัตินะคะ ตรงนี้มีค่าธรรมเนียมในการยื่นคำร้องนะคะ ตอนนั้นที่แฟนแอร์เสียไปประมาณ ห้าร้อยสามสิบห้า เหรียญนะคะทุกคน ก็ในส่วนนี้นะคะในการยื่นคำร้องขอวีซ่าคู่หมั้นกับ ยู เอส ซี เอส เนี้ย เอ่อ พวกแอร์ใช้เวลา สิบ เดือนนะคะ รอเอกสารในการอนุมัติเนี่ย สิบ เดือนนะคะทุกคน เคสของแอร์เริ่มยื่นตอนปี สองพันยี่สิบสาม นะคะ ช่วงต้นปีก็อนุมัติช่วงช่วงปลายปีนะคะ สิบ เดือนเนาะ ค่ะ ต่อไป ขั้นตอนต่อไปก็คือหลังจากที่เรายื่นที่ ยู เอส ซี เอส แล้วนะคะ เขาจะถ้าเอกสารของเราถูกอนุมัตินะคะทุกคน เขาจะส่งไปยังศูนย์วีซ่าแห่งชาติของประเทศไทยเราก็คือศูนย์หรือศูนย์ เอ็น วี ซี นั่นเองนะคะ ศูนย์ เอ็น วี ซี เนี้ยเขาก็จะเช็คประวัติของเรา เราผู้เป็นคู่หมั้นนี้นะคะ แล้วก็กับเอ่อเอกสารของแฟนด้วยนะคะ ที่ยื่นคำร้องไปเนาะ เขาก็จะเช็คว่า เอ่อ คนเนี้ย คนที่เป็นแฟนเราเนี่ย เขายื่นขอให้คนไหนมาที่ประเทศอเมริกา เขาก็จะเช็คนะคะ เอ็น วี ซี ก็จะเช็คว่าใครเป็นคู่หมั้นนะคะ เสร็จแล้วเนี่ย เขาก็จะยื่นตรงนี้ค่ะ ส่งไปที่ศูนย์ ศูนย์สถานทูตของอเมริกา เพื่อออกหมายเลข case number นะคะ ให้เรานะ ตรงนี้เนี่ย แอร์ใช้เวลารอเอกสารเมลส่งมาเนี่ยไม่ถึงหนึ่งเดือนนะคะทุกคน ขั้นตอนนี้ไม่ถึงหนึ่งเดือนเลยนะคะ ในการรอรับเอกสาร case number นะ เสร็จแล้วเนี่ย เมื่อสถานทูตอเมริกานะคะ ของไทยเราเนี่ยได้รับคำร้อง K-1 นะคะ เขาก็จะส่งจดหมายให้เรานะคะ เรียกว่าเอกสารแพ็กเกจสามและสี่นะคะ วันที่เราสัมภาษณ์เราก็ต้องเอาเอกสารพวกนี้ค่ะ เราต้องเตรียมไปให้เขาไปยื่นให้เขา ระหว่างที่เราจะเตรียมเอกสารแพ็กเกจสามและสี่ เราจะต้องกรอกเอกสารหรือแบบฟอร์มใบสมัคร ดี เอส หนึ่งหกศูนย์ คือแบบฟอร์มการสมัครผ่านออนไลน์ เดี๋ยวแอดจะแปะลิงก์ไว้ข้างล่างนี้นะคะ ทุกคนลองเข้าไปกรอกตรงนี้ได้เลย ให้เราทำตามคำแนะนำบนเว็บไซต์นั้นได้เลยว่าเขาจะให้เรากรอกข้อมูลอะไรบ้างนะคะ ตรงนี้คือแบบฟอร์มการสมัครวีซ่าเนาะ เมื่อทุกคนกรอกเสร็จแล้วก็จะได้รับเมลยืนยันนะคะ ตรงนี้เขาจะให้เราชำระค่าธรรมเนียมในการสมัครวีซ่าคู่หมั้นนะคะ ตรงนี้ข้อมูลของแอร์เนี่ยคือข้อมูลของวันที่ ยี่สิบเอ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะ ทีนี้ตรงนี้ค่ะในการชำระค่าธรรมเนียมเนี้ยเราจะต้องเข้าระบบเพื่อชำระค่าธรรมเนียม เดี๋ยวแอร์จะแปะลิงก์ชำระค่าธรรมเนียมไว้ให้ทุกคนในใต้ใต้วิดีโอนี้นะคะ ระบบนะคะจะให้เราเลือกสองแบบนะคะทุกคนว่าเราจะชำระผ่านบัตรเครดิต หรือชำระผ่านเงินสดผ่านทางธนาคารกรุงศรีนะคะ ตรงนี้เนี่ยแอร์ใช้เวลาประมาณ หนึ่งสัปดาห์นะคะ ต่อไป หลังจากที่เราชำระค่าธรรมเนียมวีซ่าคู่หมั้นเรียบร้อยแล้ว เราจะต้องไปสร้างโปรไฟล์ของตัวเองนะคะ ในเว็บในเว็บเอ่อในเว็บไซต์เดี๋ยวแอร์จะแปะ <laughs> เว็บอีกแล้ว ชื่อเว็บค่อนข้างยาวนะคะทุกคน แอร์จะแปะเว็บไว้ข้างล่างวิดีโอนี้นะคะ ทุกคนลองเข้าไปดูอ่าเป็นการสร้างโปรไฟล์ของตัวเอง เพื่อยืนยันตัวตนในการยืนยันสถานที่อยู่ในการจะส่งเอกสารนะคะ ถ้าวีซ่าของเราผ่านในวันสัมภาษณ์เขาก็จะดู ที่อยู่ที่เรากรอกไว้ในเว็บนี้นะคะ เขาเรียกว่าเว็บไซต์ จี เอส เอส นะคะทุกคน เราจะต้องกรอกที่อยู่ที่เราสามารถสะดวกรับเอกสารเนาะ หลังจากที่เรากรอกข้อมูลเรียบร้อยแล้วนะคะ เราจะต้องปริ้นใบตรงนี้ค่ะ ปริ้นใบในระบบออกมาเพื่อนำไปยื่นให้เจ้าหน้าที่ในสถานทูตในวันที่เราสัมภาษณ์ด้วยนะคะทุกคน ต่อไป หลังจากที่เราชำระแล้วก็สร้างโปรไฟล์ทั้งหมดนี้เรียบร้อยแล้วในวันทำการถัดไปนะคะ เราเข้าสามารถเข้าไปในระบบเพื่อเช็ควันสัมภาษณ์ได้เลย แต่ตรงนี้ถ้าเราเข้าไปแล้วเนี่ยไม่มีวันว่างให้เลือกนะทุกคน ให้เราเข้าใหม่ในวันทำการถัดไป แต่ว่าตรงนี้นะคะเราระวังอย่าเข้าเกิน สาม ครั้งต่อวันนะคะทุกคน ไม่งั้นน่ะระบบมันจะล็อกนะคะ ให้เราเข้าวันละครั้งหรือวันละสองครั้งก็ได้นะคะ ไม่ต้องเข้าถี่มากนะคะ ไม่งั้นระบบก็จะล็อกอีกเหมือนกันนะคะ ให้เราทำแบบนี้จนกว่าที่เราจะได้วันสัมภาษณ์ ตรงนี้แอร์ใช้เวลาคิวรอสัมภาษณ์ สี่ เดือนนะคะทุกคน ค่ะ ขั้นตอนต่อไปหลังจากที่เราทำการเรารู้แล้วว่าเราได้วันนัดสัมภาษณ์เมื่อไหร่ ก็ให้เรา เอ่อทำการนัดหมายกับโรงพยาบาลนะคะ เราก็ดูว่าที่กรุงเทพเนี่ยมีอยู่สองแห่งนะคะ ว่าแห่งไหนที่เราจะสะดวกไปเนาะ แห่งแรกก็คือโรงพยาบาลบำรุงราษฎร์นะคะทุกคน แห่งที่สองก็คือโรงพยาบาล บี เอ็น เอช หรือบางกอก Nursing Home ตรงนี้เป็นโรงพยาบาลที่สถานทูตเขากำหนดนะคะ เราไม่สามารถไปตรวจโรงพยาบาลอื่นนอกเหนือจากที่สถานทูตกำหนดนะคะทุกคน ตรงนี้เนี่ยแอนแนะนำให้ได้วันสัมภาษณ์ก่อนค่อยไปตรวจสุขภาพนะคะ เพราะว่าผลตรวจสุขภาพมีอายุแค่ หก เดือน ถ้าเราไปตรวจก่อนวันที่เรารู้ผล ผลเนี้ยอาจจะหมดอายุก่อนนะคะ เพราะฉะนั้นให้เรารู้ผลรู้วันสัมภาษณ์ก่อน แล้วเราค่อยไปตรวจสุขภาพนะคะ ตรงนี้เนี่ยการตรวจสุขภาพเนี่ยเขาจะรวมตั้งแต่การตรวจร่างกายจนถึงการฉีดวัคซีนนะคะ ตรงนี้เดี๋ยวแอร์จะสรุปให้ทุกคนฟังคร่าวๆนะคะว่าวัคซีนที่เราจะต้องได้รับก่อนที่ไปอเมริกาเนี่ยมีอะไรบ้าง แต่ตรงนี้เนี่ย จริงๆเนี่ยเป็นวัคซีนก่อนและหลังที่เราจะได้ได้รับหลังจากที่ไปอเมริกาด้วย เพราะว่าตรงเนี้ย แอนก็คือมี list รายการวัคซีนพวกนี้ ตอนแรกนึกว่าจะได้ฉีดทุกอย่างก่อนที่จะมาอเมริกา แต่ว่าคุณหมออ่ะเขาไม่ได้ฉีดให้แอนหมด เขาฉีดตามตามที่เขาเห็นสมควรนะคะ ตามคงตามกฎตามเกณฑ์อะไรของเขาอะเนาะ แอนก็ตรงนี้แอนก็ไม่ทราบนะคะว่าเขาฉีดให้ไม่หมดนะคะ แต่ว่าโรคไหนอย่างเช่นโรคโรคอีสุกอีใสอย่างเงี้ย คือถ้าเราเคยเป็นแล้วเราก็บอกเขาว่าเราเคยเป็นแล้ว เขาก็จะไม่ฉีดให้เรา แต่อันไหนที่เราไม่บอกเขาอะค่ะ เขาอาจจะฉีดให้เราหมดเลยนะคะ มีวัคซีนอะไรบ้างที่เราจะต้องรับก่อนที่มาอเมริกานะคะ เรามาดูกัน ก็มีคอตีบบาดทะยักไอกรนนะคะ หัด หัดเยอรมันคางทูม แล้วก็โปลิโอ ชนิดเนื้อตายนะคะ ไวรัสตับอักเสบ A และไวรัสตับอักเสบ B ตรงนี้เนี่ยแอร์จำได้ว่า คอตีบบาดทะยักไอกรนหัดเยอรมันคางทูมโปลิโอเนี่ยแอร์รับก่อนที่แอร์จะมา มาที่นี่นะคะ ตรงนี้อาจจะจำไม่หมดนะคะ อาจจะมีบางบางวัคซีนที่แอร์ก็ได้รับเหมือนกัน แต่ว่าหลักๆอ่ะสาม สามวัคซีนแรกเนี่ยแอร์รับก่อนที่จะมาอเมริกา ต่อไปก็จะมีไข้สมองอักเสบ อีสุกอีใส วัคซีนอีสุกอีใสเนี่ยแอร์ไม่ได้รับเพราะว่าแอร์เคยเป็นตั้งแต่เด็กๆแล้ว แอร์ก็จะบอกคุณหมอว่าวัคซีนเนี่ยแอร์เคยได้รับแล้ว คุณหมอเขาก็จะถามเราประมาณว่าเออเรารับเมื่อไหร่อะไรประมาณนี้ค่ะ เราก็บอกเขาไปคร่าวๆ แต่ว่าเอ่อเวลาในการรับอ่ะ เอ่อหรือเวลาที่เราเป็นอีสุกอีใสแล้วอ่ะเขาก็ตรงนี้เขาไม่ได้ซีเรียสนะคะว่าเราเป็นเมื่อไหร่ เขาก็ถามเพราะตรงนี้อีสุกอีใสอ่ะถ้าใครเคยเป็นแล้วก็จะไม่เป็นอีก อันนี้เรารู้กันเนาะ เพราะฉะนั้นคุณหมอเขาก็แค่ถามเวลาไปอะค่ะว่าเราเป็นเมื่อไหร่ตรงนี้ ถ้าเราจำได้แม่นชัวร์เลยว่าเราเคยเป็นแล้วก็ตรงนี้เขาก็จะไม่ฉีดให้เราแน่นอนนะคะ เสร็จแล้วก็จะเป็นวัคซีนปอดอักเสบชนิดลุกล้ำนะคะ แล้วก็วัคซีน ไข้กาฬหลังแอ่นนะคะ ไข้หวัดใหญ่แล้วก็ท้องร่วงนะคะ ตรงนี้ไข้หวัดใหญ่อะแอร์จำได้ว่าเข็มเนี้ยรู้สึกว่ามันปวดปวดมากทุกคน วันนั้นนะก่อนที่จะมาอเมริกาฉีดไปประมาณ สี่ สี่เข็มนะคะ วัคซีนที่ที่โรงพยาบาลบำรุงราษฎร์นะคะที่แอร์ไป ส่วนวัคซีนโควิดอ่ะก่อนที่จะมาที่เนี่ยเขาก็ให้ฉีดเหมือนกันนะคะทุกคน ในเนี้ยไม่มีไม่มีบอกวัคซีนโควิดเนาะ แต่ว่าเราอ่ะต้องฉีด เพราะว่าแอร์วันที่แอร์โทรไปนัดคุณหมอ เจ้าหน้าที่เขาบอกว่าเราต้องฉีดวัคซีน เราต้องมีใบวัคซีนโควิดก่อนที่จะมา มาที่โรงพยาบาลบำรุงราษฎร์ เพราะฉะนั้นแอร์ก็ไปฉีดวัคซีน boost เข็มสามก่อนที่จะมาที่นี่รับรับวัคซีนที่นี่นะคะค่ะก็เป็นเข็มสามทีนี้ก่อนที่ก่อนที่มาฉีดไป boost เข็มสามพอหลังจากที่แอร์มาถึงอเมริกาเขาก็ให้ฉีดอีกค่ะเขาก็ให้ฉีดอีกเหมือนกันเหมือนแบบว่าคุณหมอที่โรงพยาบาลก็บอกว่าต้องต้องไปฉีดวัคซีนโควิด boost ก่อนเป็นเข็มที่สี่ก่อนที่จะมาแบบรับวัคซีนพวกนี้แอร์ก็ไปฉีดอีกเป็นเข็มที่สี่ค่ะทุกคนตอนนี้ก็มีวัคซีนในในตัวเราเนี่ยทั้งหมดสี่เข็มแล้วนะคะตอนนี้ ค่ะหลังจากที่ทำแบบ เสร็จตามขั้นตอนที่แอร์บอกมาแล้วนะคะคือตั้งแต่ขั้นตอนยื่นวีซ่าจนถึงแบบหาหมอนัดฉีดวัคซีนอะไรเราก็ไปตรวจผล เราก็ไปตรวจที่โรงพยาบาลบำรุงราษฎร์หรือ บี เอ็น เอช ก็แล้วแต่ที่เราจะที่เราจะเลือกค่าใช้จ่ายก็ค่อนข้างเยอะพอสมควรนะคะทุกคนตรงนี้ถ้าใครที่ตรวจไม่ผ่านคุณหมอเขาอาจจะนัดวันให้ไปตรวจใหม่อย่างของแอร์เคสของแอร์คือผลปกติ คุณหมอเขาก็นัดวันวันที่รับผลนะคะอีกวันถัดไปตอนแรกนึกว่าจะแบบได้รับอีกนานแบบกว่าจะมารับเป็นอาทิตย์อย่างเงี้ยเนาะก็โชคดีผลก็คือออกในวันถัดไปได้เลยนะคะก็เรารับผลมาเลยทีนี้ผลนะคะทุกคนเมื่อเรารับจากคุณหมอมาแล้วอ่ะเขาก็จะติดซองบนซองว่าห้ามแกะหรือห้ามเปิดซองนี้ด้วยตัวเองเด็ดขาดเพราะฉะนั้นตรงนี้ละค่ะระวังระวังว่าคือเราอย่าไปเปิดผลตรงนี้นะคะทุกคนต้องให้เจ้าหน้าที่ที่สถานทูตอ่ะในวันสัมภาษณ์อ่ะเขาเปิดเท่านั้นเพราะว่าถ้าเราเปิดอ่ะอาจจะมีผลเนาะเราอาจจะได้ไปตรวจใหม่เจ้าหน้าที่เขาจะไม่รับรองตรงนี้เลยนะคะทุกคนตรงนี้ก็ระวังผลตรวจเนาะทีนี้หลังจากที่ทำทำตามขั้นตอนทุกอย่างจนสัมภาษณ์เลยเรียบร้อยแล้วเนี่ยทุกคนตรงนี้ค่ะรวมๆคร่าวๆอ่ะแอร์ใช้เวลา ในการรอนะคะทั้งหมดเลยจนจนได้วันสัมภาษณ์นะคะจนรับเอกสารอะไรพวกนี้ใช้เวลาทั้งหมดหนึ่งปีสามเดือนนะคะทุกคนในการยื่นเรื่องทำวีซ่าคู่หมั้นทั้งหมดเขาวันที่แอร์จะตัดสินใจทำวีซ่าคู่หมั้นเนี่ย แอร์ถามแอร์โทรถามเจ้าหน้าที่เหมือนกันแบบตอนแรกอะกะจะกะจะจ้างเอเจนซี่เนาะในในประเทศไทยแต่ว่าก็ไม่รู้ว่าเอเจนซี่ไหนที่แบบที่เราจะสามารถแบบฝากผีฝากไข้ได้เจ้าหน้าที่เขาก็บอกว่า จริงๆอะ เอ่อ การทำวีซ่าคู่หมั้นกับวีซ่าถาวรน่ะมันใช้ระยะเวลาในการรอหนึ่งปีถึงหนึ่งปีถึงหนึ่งปีกว่าๆหนึ่งปีห้าเดือนประมาณเนี้ยซึ่งคำตอบมันก็เป็นอย่างที่เขาพูดจริงๆวีซ่าคู่หมั้นของแอร์ใช้เวลาหนึ่งปีสามเดือนซึ่งมันเป็นอะไรที่รอนานมากทีนี้ถ้าใครแบบว่า จะตัดสินใจในการยื่นว่าจะยื่น K-1 หรือว่าจะยื่นวีซ่าคู่หมั้นหรือว่าจะยื่นวีซ่าถาวรดีเนี่ยจริงๆอ่ะถ้าใครสะดวกจดทะเบียนที่ไทยอ่ะก็แนะนำให้จดทะเบียนที่ไทยนะคะทุกคนเพราะว่า เอ่อเรามาถึงที่อเมริกาเราเราจะได้แบบเออถ้าใครสะดวกทำงานก็จะได้ทำงานเลยแต่อย่างเคสของแอร์แอร์ก็ยืนยันที่จะเลือกวีซ่าคู่หมั้นเพราะว่าถึงแม้ว่า <laughs> ถึงแม้ว่า มันจะได้กรีนการ์ดเลยหลังจากที่มาถึงที่อเมริกา แต่แอร์ก็ยังคิดว่าแอร์ก็ไม่สะดวกทำงานอยู่ดี แอร์อยากจะเหมือนแบบอยากจะต้องการปรับตัวนะคะ ในในระหว่างที่เรามาถึงอ่ะ ก็อยากจะมีเวลาในการปรับตัว แอร์ก็เลยยื่นวีซ่า K-1 เพราะว่าระยะเวลาในการรอกรีนการ์ดนะคะทุกคน ก็แอร์รู้ แอร์ก็รู้มาเบื้องต้นคร่าวๆว่ามันอาจจะใช้เวลารอนาน แต่ว่าก็ไม่รู้ว่านานเท่าไหร่ แต่ก็คร่าวๆอย่างในกลุ่มที่บอกก็สามเดือนบ้าง สี่เดือนบ้าง หกเดือนบ้าง หรือแบบครึ่งปีมากๆเลยอะไรประมาณนี้ค่ะ ซึ่งคำตอบของแอร์ก็คือในการระยะเวลาในการรอกรีนการ์ดของแอร์ก็คือเจ็ดเดือนนะคะทุกคน เจ็ดเดือน ตรงนี้เนี่ยเราได้รับกรีนการ์ดด้วย แล้วก็เอกสารหมายเลขประกันสังคมด้วยนะคะทุกคน หรือเขาเรียกว่า เอส เอส เอ็น เนาะ เวลาก็ค่อนข้างนานพอสมควรนะคะ ก็ตรงนี้ อยู่ที่ว่าใครจะสะดวก มาถึงได้รับกรีนการ์ดเลย หรือมาถึงต้องการปรับตัว รวมระยะเวลาในการรอวีซ่าคู่หมั้น หนึ่งปีสามเดือน แล้วก็รอกรีนการ์ดรวมเป็นสองปี พอดีพอดีเลยนะคะทุกคน ก็เป็นเวลาที่ไม่ได้แป๊บเดียวเลย เป็นเวลาที่นานมาก ขั้นตอนในการสมัครวีซ่าคู่หมั้น จนถึงวันที่ได้รับกรีนการ์ดก็มีประมาณนี้นะคะทุกคน ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์สำหรับคนที่กำลังหาคำตอบนะ ทีนี้ถ้าใครมีข้อสงสัยหรืออยากจะถามอะไรเพิ่มเติมก็ทักทายแอร์เข้ามาได้ หรือคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ได้เลย ถ้าไหนที่แอร์ตอบได้แอร์ก็จะยินดีช่วยตอบนะ ถ้าไหนที่ตอบไม่ได้ก็ต้องขออภัยด้วยนะคะทุกคน ค่ะ วันนี้ก็เจอกันประมาณนี้ เดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ บ๊ายบายค่ะ